If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อาร์เตต้าขอรับผิดชอบผลงานแย่ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมายอมรับผิด หลังพาทีมปราชัยในนัดที่ผ่านมา ปืนใหญ่เพิ่งปราชัยคารัง หลังจากโดนแอสตันวิลล่าบุกมาถล่มยับเยิน สามต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับแอสตันวิลล่าสำหรับชัยชนะและวิธีการที่พวกเขาเล่น ผมคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่ง และจากมุมมองในทีมของผม ผมขอแสดงความรับผิดชอบ เพราะมันเป็นผลงานที่ยอมรับไม่ได้ตั้งแต่ต้น ผมจะเก็บงำสิ่งที่ผมพูดกับนักเตะในห้องแต่งตัวไว้ หน้าที่ของผมคือการทำให้ทีมทำผลงานในระดับที่สูงสุดทุกๆสามวัน และวันนี้เราทำไม่ได้ นี่คือฟุตบอล และเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในการแข่งขัน และอยู่ในผลงานที่แข็งแกร่งที่สุด ก็จะโดนถล่ม มันเป็นการผสมผสานที่แย่ เมื่อคุณไม่ชนะการดวล คุณเข้าช้า และพวกเขาโฟกัสมากกว่า พวกเขามีความมุ่งมั่นในทุกๆจังหวะ ถ้าคุณไม่ป้องกันกรอบเขตโทษให้ดีพอ และคุณมีโอกาสแต่ทำไม่ได้ ไม่เราสร้างโอกาสได้ไม่มากพอ แต่โอกาสที่เราสร้างขึ้นมันชัดเจนว่าเราต้องทำให้ได้ แต่ถ้าคุณมองไปที่จำนวนของเกมที่ผ่านมา มันไม่พอ โทมัสปาเตบาดเจ็บ ผมสนับสนุนการเปลี่ยนตัว ห้า คน และผมหนุนให้มีนักเตะ ทีมที่สามารถลงเล่นได้ ยี่สิบ คน แต่นั่นเป็นอีกเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ปืนเตรียมส่งปาเตตรวจเดี้ยง สโมสรอาร์เซนอลเตรียมส่งตัวโทมัสปาเต กองกลางของทีมเข้าตรวจสอบอาการบาดเจ็บในวันจันทร์หรืออังคารนี้ กองกลางทีมชาติกาหน้าได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่ปืนใหญ่เพิ่งปราชัยคารัง หลังจากโดนแอสตันวิลล่าบุกมาถล่มยับเยิน ศูนย์ต่อสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมมิเกล อาร์เตต้าเผยว่ากำลังจะส่งนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เข้าตรวจสอบอาการบาดเจ็บหลังจากนี้ว่าจะหนักมากน้อยเพียงใด เราไม่ทราบเราต้องพาเขาไปตรวจสแกนในวันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืนนี้ เขารู้สึกว่าเจ็บตั้งแต่เกมผ่านไปเพียง เจ็ดถึงแปด นาที สำหรับปาเตโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งแรก โดยทางเดอะกันเนอร์ส่งดานี่เซบายอสลงสนามแทน ให้ไวแคมเบลแนะอาร์เซนอลซื้อเอดูอาร์มาล่าตาข่ายแทนลากาเซตเควินแคมเบลอดีตนักเตะอาร์เซนอล ยืนยันว่าอยากเห็นมิเกลอาร์เตต้า ลงทุนซื้อออสซอนเอดูอาร์กองหน้าฟอร์มฮอตจากเซลติก มาล่าตาข่ายแทนอลิซองเดลากาเซตในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยความที่เอดูอาร์มีข่าวลือร่วมกับอาร์เซนอลมานานแล้ว ผมจึงอยากเห็นเขาย้ายมาล่าตาข่ายแทนลากาเซตในอนาคตอันใกล้นี้ แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซต์ พวกเราทราบดีว่าลากาเซตยังไม่สามารถหาฟอร์มที่แท้จริง และตำแหน่งของตัวเองได้เลย และในขณะที่อายุ สามสิบ ปีแล้ว ต่อให้ฝืนไปเรื่อยๆ ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมากว่านี้แน่ ขณะเดียวกัน เอดูอาร์กำลังสร้างผลงานเขย่าวงการลูกหนัง ด้วยการยิงประตูให้เซลติกแบบถล่มทลาย แถมยกระดับคุณภาพขึ้นต่อเนื่องในทุกๆด้านอีกด้วย นักเตะระดับท็อปอย่างนี้จะอยู่ค้าแข้งในลีกสกอตแลนด์ได้นานสุด ก็แค่จบซีซั่นนี้เท่านั้น และหากเขาย้ายทีม ผมก็อยากให้ลงเอยกับอาร์เซนอลของเรามากที่สุด โพดี้ชี้ปืนตัดขาดโอซิลกันแบบนี้ไม่โอเค ลูคัส โปโดนสกี้พูดถึงอาร์เซนอลว่าทำไม่เหมาะสม ที่ตัดขาดเมซุตโอซิลกับทีมกันแบบนี้ ภายหลังเพลย์เมเกอร์ตาปรือไม่ได้ลงสนามเลย แถมไม่มีชื่อทั้งในพรีเมียร์ลีกรวมถึงยูโรปาลีก มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอล ตัดสินใจตัดชื่อโอซิลออกจากนักเตะ ชุดที่ลงทะเบียนในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก แถมไม่ได้ส่งเขาลงเล่นนับตั้งแต่เดือนมีนาคม โอซิลมีผลงานที่ดีในช่วงแรกที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีม เมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังจากนั้น โพโดนสกี้มองว่าการหันแข้งวัย สามสิบสอง ปีออกจากทีมแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่โอเค และไม่ควรปฏิบัติกันแบบนี้ หลังนักเตะผ่านการลงสนามเกิน สองร้อยห้าสิบ นัด และช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ สาม สมัย ผมอยากรู้เบื้องหลัง แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผมว่านักเตะที่อยู่กับทีมมา หกถึงเจ็ด ปี การตัดเขาออกจากทีมโดยสมบูรณ์แบบนี้ไม่โอเคหรอกนะ โพโดนสกี้ให้สัมภาษณ์กับบิลสื่อแดนเบียร์ คุณไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก และผมไม่รู้เบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ แต่ต่อให้เขาทำบางสิ่ง คุณก็ไม่ทำกันแบบนั้น ผมไม่รู้หรอก แน่นอนมีบางสิ่งเกิดขึ้นในเบื้องหลังหรือไม่ไม่รู้ แต่ต่อให้มีบางสิ่งเกิดขึ้น คุณก็ไม่น่าทำอย่างนั้น หลักๆแล้วคุณยังเก็บความมีคลาสของเขาไว้ในสนามได้ โพโดนสกี้เคยใช้เวลาร่วมกับโอซิลมาซีซั่นครึ่งในตอนที่โอซิลย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบสาม และผ่านการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพร่วมกันในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะอยู่ในทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกในปีนั้น กลับเข้าฝั่งพี่ต้าเชื่อเบเยรินเรียกฟอร์มเก่งสำเร็จแล้ว คีแมนปลุกเร้าเพื่อนปืน มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเชื่อว่าเอ็กตอร์เบเยรินค้นหาจังหวะการเล่นที่ดีที่สุดได้แล้วในเวลานี้ และนักเตะยังมีส่วนกับการสร้างแรงกระตุ้นในห้องแต่งตัวของทีม แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปี บาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรงในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ทำให้นักเตะพลาดลงสนามไปหลายเกม แต่อย่างไรก็ตาม เบเยรินกลับมาลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับอาร์เตต้าในเวลานี้ อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ในขณะที่ดาวเตะชาวสเปนได้พักจากเกมของยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อกลางสัปดาห์ ผมคิดว่าเมื่อตอนที่เขาบาดเจ็บหนัก มันทำให้เขาต้องใช้เวลาเกือบปี ในการกลับมาเริ่มต้นใหม่ และการยอมรับอาการบาดเจ็บนั้น มันต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่าง เพื่อที่จะกลับมาเป็นนักเตะในแบบเดิม อาร์เตต้ากล่าว หลังจากคุณต้องพักฟื้นร่างกาย และโชว์ฟอร์มการเล่นออกมา มันยังต้องทำออกมาให้สม่ำเสมอ เมื่อคุณได้ลงเล่น มันเป็นสิ่งที่เขาต้องดิ้นรนในช่วงหลายปีหลัง และเมื่อเขาทำได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น มันก็จะเริ่มไหลลื่น เขามีความมั่นใจมากขึ้น เขาเล่นอย่างสม่ำเสมอ เขาสามารถทำได้มากกว่านี้ สุดท้ายแล้วเขาจะมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น และเขาก็จะพักฟื้นได้ดีกว่าเดิม กับสิ่งที่เกิดขึ้น ฟอร์มการเล่นของเขายังดีได้ดีกว่านี้ เบเยรินลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โดยอาร์เตต้าถูกถามว่าการที่นักเตะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกับสโมสรในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องดีหรือไม่ ใช่แน่นอนกับคาแรคเตอร์ของเขา พวกเราต้องการสิ่งนั้นในห้องแต่งตัว และเอ็กตอร์ก็เป็นคีย์แมนคนสำคัญ ตามความเห็นของผม กุนซือชาวสเปนตอบ เขาเป็นนักเตะที่มีความรู้สึกพิเศษต่อสโมสร เพราะเขาอยู่ที่นี่มานาน และเขาก็ยังรู้สึกขอบคุณมากๆ สำหรับโค้ชทุกคน สโมสรและแฟนบอล กับสิ่งที่ทำให้กับเขา เขาพร้อมที่จะแสดงความมั่นใจออกมาอยู่เสมอ รวมถึงความภักดีที่เขาแสดงกลับมา มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการในห้องแต่งตัว เพราะสุดท้ายแล้วมันจะต้องเป็นวัฒนธรรมของสโมสรแห่งนี้